ครับสวัสดีครับครัวภูธรคนภูไทครับวันนี้มาหยามมองครับ อยู่ โพน้ำยัง อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกับผู้บ่าวไทยบ้านครับมาหยามมอง นี่ครับ นี่ มาหยามมอง มาหยามมองกับผู้บ่าวไทยบ้านพบทบ ยามมอง ซื้อมองทิมไว้เมื่อวานนี้มาหยามมอง
อะไร โอ้ย
โอ้หัวใหญ่ขนาด สิเด้อมองมันผู้ไว้สิเด้อ
โอ้ลงไปพุ่นเลย
พุ่นเหรอ ยางไปได้อยู่อ่ะ
ได้นี่อ่ะไปนั่งนี่
ครับกำลังคือมอง มาหยามมองครับหยามมองน้ำเบ้านัดครับ เบ้านัดบ้านคุมไม้ ผู้บ่าว ไทยบ้าน โอ้ได้เลยตัวหนึ่งขนาด หนึ่งตัว ได้เลยตัวหนึ่ง ไม่มีเห่าเนาะ สองตัวขนาดสองตัวแล้ว ที่มีเสื้อขวางมา เสื้อขวาง เสื้อขวางไปตะพุ่นอ่ะ หนาวอยู่บ่เย็นอยู่บ่
เย็นจ้อย
มอง อ่ะ หน้าได้ลายได้จักตัวแล้ววะ โอ้ติดลายอยู่ติดลายอยู่ แล้วตัวมันเสื้อสู้มืออยู่นี่
นี่เด้อ
ไม่แยะเพื่อนเอาเสื้อมองเนาะ ซื้อมอง บรรยากาศครับ อันนี้ห้วยน้ำยังเขาลอกไม้อันนี้ เขาลอกไม้แล้วโอ้ใหญ่ครับ เขาลอกไม้แล้วใหญ่ นะครับ ก่อน เขาบอก บ่าวนัดบ้านคุมไม้ กำลังมาฮือมอง ได้อยู่ป่ากัน ปลาหรือปลาโอแข่งปลาขาวปลา
ขาวปะขาว
ขาว อ๋อ เอานั้นมาคุมไม้ครับมาฮือมองมันนะ ไรคุบเขตบ่มา มองด่างเดียวหรอมา
สาม
สามด่างคุณบ่ว่าไล่ไปเรื่อยๆบ่
เออยางเจ้าไปยางไว้ห้างมันไม่ทางไปที่ได้เชิญมาน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไปทางเลย
มองซื้อมองสามด่างครับ บ่าวนัดซื้อมองสามด่างคุณ โอ้ ลงมองไปสามด่างเมื่อวานเนี่ย
ไม่อยากสับตื้น
<laughs> ลงมองไปสามด่างจะทำมายาม8 โมง 9 โมงแหละ <coughs> เมื่อคืนนี้
ไม่อยาก
เมื่อคืนนี้หนักไปหน่อย ก็เลย
หนักไปหน่อย
มายามสายจะน้อย อากาศโดยรอบ <coughs> บรรยากาศโดยรอบครับห้วยน้ำยัง ยอดเลย ห้วยน้ำยัง ไผ่ลู่ลม บรรยากาศอากาศตอนนี้ประมาณ 25 องศาครับ อากาศหนาวอยู่ 30 องศาพุ่นละ 25-30 องศาพุ่นละ จะเอาได้ด่างเดียวบ่ ด่างเดียว ซื้อไป3ด่างครับเมื่อวานนี้ซื้อมองไป3ด่างเมื่อวานนี้
โอ้สามด่าสามอย่าง
<laughs> บ่าวนัทซื้อมองไป3ด่าง
ขึ้นจ้ะ นักโคตรขึ้น
มองไป3ด่างครับไม่อยาก การโดยรอบ
มีลาบป่าวะ นะ
ฮะ
วันนี้ลาบป่าจัดนักที่บอก
<laughs> เบรกก่อนมื้อนี้ไม่ไหวพัก <coughs> 5 โคตรได้เมื่อคืนนี่นะ <coughs> 5 โคตรได้เมื่อคืนนี่นะ อธิบายเลย เอานั้นมาอย่ามอง ไม่ได้มาอ้อยหนูผู้เดี๋ยวนี้บอกได้อยู่บอกว่าหนูผู้
นั่นแหละมันเหมือน
แถวนี้บ่ ไม่ได้คุยไม่ได้เพิ่มมายิ่งบ่ อ้อยหนูผู้เนาะ มองยิ่งหนู ยิงหนูผู้ โอ้ได้ผมพอดีเลยนะ เอานานครับมาอย่ามอง <coughs> ไปละไปพุ่นละ กาด โดยรอบครับ <coughs> นี่โขสะพาน <coughs> โขสะพาน เสริมต่อระหว่างบ้านคุ้มเก่ากับบ้านคุ้มใหม่ <coughs> โอ้กอไผ่เนี่ยงาม <coughs> งามขนาด กอไผ่งามขนาดเลย แล้วบ่าวนัดก็ซื้อมองพอแล้วมองบ่าวนัดซื้อไว้3ด่าง จะได้หลายเขาเลยเดี๋ยว ถ้าเบิ่ง สุดยอดเลย พูด สาวผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละวา <coughs> ครับผม โอ้ โอ้ติดนะโอ้ติดป่าอยู่ โอ้ได้อยู่เลยครับติดป่าอยู่ บ่าวนัดครับบ่าวนัดมาหยามมอง <coughs> เสื้อมองไว้สามด่าง เสื้อมองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ประมาณ5 โมงแรง มาหยามมอง9 โมงเช้าครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้จัดหนัก จัดหนักน้อยนึงก็เลย ตื่นสาย จะน้อย ครับ มีเป็นปัญหาครับเพราะว่าอันนี้ มองนี่หมายถึงว่าเป็นอุปกรณ์หาปลาแล้วก็ เป็นอุปกรณ์หาปลาแบบว่าเสือนอนกินครับเป็นเสือนอนกิน ไม่ต้อง ลงไม้ลงมือเพลิดหลายครับเอามาค้างไว้เอามายั่งไว้แล้วก็ยามมื้อเช้าก็มาฮื้อเอา ครับเป็นอุปกรณ์หาปลาแบบง่ายๆครับ ของบ่าวนัดครับผู้บ่าวไทยบ้านครับบ่าวนัด โอเคครับคลิปหน้าเราเป็นเพลินนั้นอย่าลืมกดติดตามนะครับครัวภูธรคนภูไทยครับ สวัสดีครับ